要长相守，也要听此刻虫鸣。
โอลี่สิงนี่เอง เจ้าคงจะวางแผนไว้นานแล้วสินะ เจ้าอยากฆ่าข้าข้าไม่แปลกใจหรอก แต่ไม่เคยคิดว่า ขนาดพี่น้องของเจ้าก็ไม่ปล่อยไว้
ผู้ที่กระทำการใหญ่ต้องไม่คิดเล็กคิดน้อยโอเยี่ยนสิงเจ้ามันปล่อยให้ตัวเองตกต่ำไม่คู่ควรเป็นลูกหลานสกุลโอข้าก็แค่คัดคนในสกุลร่วมด้วยก็เท่านั้นเอง พี่ใหญ่ แม้ข้ากับท่านจะขัดแย้งกันแต่ยังไงก็เป็นพี่น้องกันแท้ๆไม่คิดว่าท่านจะเลือดเย็นได้เพียงนี้ ถ้าเจ้าทำการค้าอยู่ข้างนอกดีๆข้าก็ไม่หาเรื่องเจ้าหรอกแต่เจ้าเดินกลับมานี่สิแถมยังเป็นปรปักษ์กับข้าทุกเรื่อง รนหาที่ตาย
เจ้าดักฆ่าขุนนางในราชสำนัก ถ้าฮ่องเต้ทรงทราบเรื่องนี้สกุลโอของเจ้ารับผิดชอบไว้เหรอ
ยงพิงโหพูดไม่ถูกนะ น้องชายข้ากับฮูหยินของเจ้ามีใจต่อกันทั้งสองนัดเพื่อหนีตามกันท่านโหโมโหเป็นฟืนเป็นไฟไล่ตามมาถึงที่นี่แล้วฆ่าแกงกันเอง พรุ่งนี้ ในเมืองหลวงจะลือกันให้ทั่วว่าน้องชายข้ากับท่านโหเป็นถึงนายทัพแต่มาแย่งสาวกันประสบความพินาศไปด้วยกัน ช่างน่าเศร้าสลดใจซะจริงๆนะ
อืม ที่แท้เจ้าก็อยากจะฆ่าพวกข้าทั้งสามคน แบบนี้สืออีเหนียงก็ไม่สามารถตามสืบสาเหตุการตายที่แท้จริงของอนุลีได้ และยังสามารถ กำจัดศัตรูของสกุลโออย่างข้าได้ และที่สำคัญ เจ้ายังสามารถกำจัดน้องชายที่จะมาแย่งตำแหน่งท่านชายของเจ้าได้ยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัว
<laughs> แม่ของสืออีเหนียงเป็นท่านที่ฆ่าจริงๆเหตุใดท่านต้องฆ่านางอีกไม่นานพวกเจ้าจะได้พบกันในปรโลกแล้ว อยากรู้สาเหตุเหรอ ไปถามเอาเองสิ
แม่ข้าบังเอิญมาเห็นท่านกับโจรสลัดนัดพบกันพอดี และถูกท่านฆ่าปิดปาก ถูกไหม
ต่อให้เจ้าหาความจริงเจอแล้วจะทำอะไรได้ จะโทษก็โทษที่นางมาเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ปล้นคุก เจ้าเห็นคุกใหญ่ในกรมอาญาเป็นห้องขังในที่ว่าการหรือไง ต่อให้ข้าเรียกทหารมาก็ไม่สามารถพาคนหนีไปได้ ระหว่างที่สุยลิ่งอีคุมตัวพวกเจ้ากลับมาเมืองหลวงข้าต้องเสียสละหมากลับที่แอบแฝงอยู่ในค่ายมานานหลายปีไปถึงจะช่วยพวกเจ้าออกมาได้ ไม่นึกเลยว่าพวกเจ้าสองคนสองครั้ง ที่ไปตกอยู่ในเงื้อมือเขาได้ นอกจากว่าใต้เท้าจะช่วยพี่ใหญ่ข้าออกมาได้ ไม่งั้นข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น อย่าลืมสิ สกุลโอของท่าน หลายปีมานี้ก็หาทรัพย์ผ่านพวกข้ามาไม่ใช่น้อย อยู่นะ จับตัวนางไว้ คิดไม่ถึงว่านางจะทิ้งหลักฐานเอาไว้แถมหลักฐานยังไม่ตกอยู่ในมือของเจ้า
พวกท่านฆ่าคนบริสุทธิ์เพื่อปกปิดความผิดโทษฐานสมคบคิดโจรสลัดงั้นเหรอ
ที่แท้สกุลโอ สมคบกับโจรสลัดมิน่าล่ะเรื่องคำสั่งปิดทะเลถึงได้โดนขัดขวางขนาดนี้
ฟังมาตั้งนานนี่ก็สายมากแล้วพวกเจ้า ไปดีเถิด
เอาเอาเอา
เฮ้ย
เอาแต่เท้า
แต่เท้า
แต่เท้า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ย
เฮ้ย โดนล็อกล็อกมาได้ไงอ่ะ
เสียท่าแล้ว
เอาไงดีแต่เท้า
ตายตายตายเฮ้ย
แย่แล้วหนีไปไหน
โดนล้อมแล้ว เฮ้ยอย่านะอย่านะ
แต่เท้า โดนลุมหมดละข้าช่วยครับข้าช่วยครับหมด
ยู โอลี่สิง ในที่สุดเจ้าก็ยอมรับโทษตัวเองแล้ว
เหรินคุณเจ้ามาอยู่นี่ได้ยังไง